ลิเดียพาน้องเดมี่ออกงานอีเวนต์น่ารักสุดๆ กลายเป็นซุปตาตัวน้อยของพี่ๆแฟนคลับกันไปแล้วสำหรับน้องเดมี่ลูกสาวคนสวย ของลิเดียสรันรัตน์ที่เริ่มฉายแววความน่ารักมากขึ้นทุกวันอีกทั้งพัฒนาการและความฉลาดของน้องเดมี่นั้น ก็ยังสมวัยอีกด้วย พร้อมทั้งสาวลิเดีย ยังเปิดช่อง ยูทูป ให้แฟนคลับได้เห็นความน่ารัก และกิจกรรมสนุกๆของครอบครัวกันแบบเต็มอิ่มล่าสุดนั้นสาวลิเดียได้ออกมาโพสต์ภาพหลังจากที่พาลูกสาวไปออกงานอีเวนต์ ซึ่งงานนี้น้องเดมี่และสาวลิเดียได้หยิบชุดกระโปรงสีเขียวสดใส พร้อมทั้งติดกิ๊บกวางเรนเดียร์สุดน่ารักประดับไว้ที่ผม โดยสาวลิเดียได้ลงแคปชั่นแป๋วรัวๆ แฮชแท็กเด็กหญิงแป๋วแหวว น่ารักและฉลาดมากๆเลยล่ะค่ะ แถมยังไม่มีท่าทีว่าจะงอแงกับคุณแม่แม้แต่น้อย เดินเล่นสนุกไปทั่วงานเลยล่ะค่ะ เห็นแล้วก็อดที่จะหลงรักหนูน้อยแป๋วแหววไม่ได้จริงๆ ยิ่งใส่ชุดสีเขียวยิ่งทำให้ช่วยขับผิวดูเด่นทั้งคุณแม่และคุณลูกสาวเลย แถมน้องเดมี่ยังส่งยิ้มทักทายพี่ๆที่มาในงานไม่หยุดเลยล่ะค่ะ ซึ่งนอกจากงานโฆษณาแล้วที่มีเข้ามาอยู่เรื่อยๆ ยังมีงานอีเวนต์กับคุณแม่ที่ติดต่อเข้ามาไม่หยุด อีกหน่อยสาวลิเดียคงจะต้องนั่งรับงานในวงการบันเทิงให้กับลูกสาวไม่หวาดไม่ไหวแล้วล่ะค่ะ